วันนี้เราก็มา เปลี่ยน Quick Shifter นะ เปลี่ยนเป็น RKH Shifter นะ ท่านผู้ชม ลองฟังกัน โอ้เฮ้ยโยสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับช่อง Oshi Biker นะวันนี้เรามา แต่งรถเพิ่มนะที่ร้าน ต้านเลสซิ่งนะท่านผู้ชมก็มี touring ด้วยนะไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะแต่เป็นเบนเดอรี่ แล้วก็ วันนี้เรามา มันจะเรียกว่าแต่งรถดีไหมท่านผู้ชม มันเรียกว่า มาซ่อมรถนะวันนี้เราก็มา เปลี่ยน Quick Shifter นะคดีว่าอย่างที่รู้กันว่าตอนแรกรถผมอะมันติด Quick Shifter มาเว้ยท่านผู้ชมแล้วทีเนี้ย พอเช็คไปเช็คมา Quick Shifter มันเสียเว้ยมันเสียเพราะว่ากล่อง Quick Shifter มันเนี่ยไม่มีตัวต่อเลยท่านผู้ชมดิดึงออกมาได้เลยเนี่ยง่ายๆอย่างนี้เลย เนี่ยท่านผู้ชมมันไม่มีตัวอะไรต่อกับ Quick Shifter เลยเว้ย ก็เลยแบบ ซื้อมาเปลี่ยนเลยแล้วกันเพราะว่าเช็คมามันเป็นที่กล่องนะท่านผู้ชมซึ่งประกัน Quick Shifter ตัวนี้ก็ ไม่มีแล้วด้วยนะเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาติดมานะ ก็เลยต้องซื้อใหม่เลยแล้วกัน นี่นะเราก็จะมาเปลี่ยนตอนนี้เราใช้ของ R อะไรนะ เราใช้ของ ECU Shop นะท่านผู้ชม เราจะเปลี่ยนเป็น RKH Shifter นะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า มันจะนุ่มหรือเปล่านะเพราะว่า ส่วนตัวยังไม่เคยสัมผัส Quick Shifter เลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า แบบว่า ซื้อรถมาก็คือ มันก็ถอดอยู่อย่างเงี้ยแล้วท่านผู้ชมก็คือแบบ กูแทบไม่ได้สัมผัส Quick Shifter เลยท่านผู้ชมคือแบบ กูคงจะมโนไปเองนะว่ากูมี Quick Shifter แล้วมันเท่อะไรเงี้ย ก็คือแบบพังนะท่านผู้ชมก็เลยต้องซื้อมาเปลี่ยน ก็เดี๋ยว ไว้ตัดไปตอนที่ช่างเขากำลังประกอบแล้วก็ใส่เสร็จเลยแล้วกันแล้วเราไปดูว่ามันจะนุ่มไหมนะไว้เจอกันตอนนั้นบาย
MTCB.
2,000 years later.
เนี่ยท่านผู้ชมเรากำลังจะลอง Quick Shifter นะหลังจากที่ ติดเสร็จแล้วนะตอนนี้เราก็จะลอง Quick Shifter กันไปลองดูเลยฟังเสียงนะการเสียงเตะ Quick Shifter นะท่านผู้ชม ลองฟังกัน ไปแล้ว โอ้เสียงเตะ Quick Shifter ก็หวานเหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชมก็ อย่าลืมนะก็ เดี๋ยวผมจะ มีคลิปที่แบบว่า test เจ้า CB ด้วยนะว่า Quick Shifter เนี่ยคืออันนี้คือให้ช่างลองก่อน แล้วเราจะไปลองกับตัวเองว่าของที่เราไปจัดมาเนี่ยท่านผู้ชม มัน เฟี้ยวจริงเปล่า ก็เดี๋ยวผมจะมาลองอีกทีนะแล้วผมจะมา รีวิวให้ดูแล้วว่า Quick Shifter ที่เราได้มาติดในวันนี้นะคุ้มค่ากับที่เราเสียไปหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย ท่านผู้ชมฟังเสียง ไปแล้ว ครับท่านผู้ชม Shifter ครับท่านผู้ชม เรามาดูเสียงของ Quick Shifter เรากันนะว่า เป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเรามาถามพี่เขากันนะว่าจากที่ไปลองรถมานะของเรามันเป็นยังไงบ้าง ครับพี่เป็นไงบ้างครับ
ก็พอดีนะยังพอดีอยู่แต่แล้วแต่คนขี่อ่ะถ้าชอบไวกว่านี้ต้องปรับในตัวกล่องนั้นอ่ะ
อ๋ อแต่ก็คือตอนนี้คือเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ที่ว่ากำลังพอดีขี่ใช้งานพอดีแต่อยากได้แบบลากๆแล้วแบบเร็วๆน่าจะปรับ
อ่าฮะ ก็
ลองปรับดูใช่ใช่ลองปรับให้มันเร็วกว่านี้
น่าต้องปรับเพิ่มอีก ก็
อันนี้เรียบร้อยแล้ว
โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ Quick Shifter นะก็มาติดได้ที่ร้าน
เลสซิ่งได้เลยครับ
เลซิ่งนะครับท่านผู้ชมก็ เนี่ยก็จะเด่นๆตรงนี้เลยนะร้านที่มีบิ๊กไบค์จอดเยอะๆนะ ก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Oshi Biker นะถ้ามีอะไรใหม่ๆจะแจ้งเข้ามาในช่องนะครับสำหรับวันนี้ bye bye ครับผม